ผลการรางวัลหวยฮานอยฮานอยปกติ งวดวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก ศูนย์สาม ศูนย์สาม รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก หนึ่งแปด หนึ่งแปด รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก หกหนึ่งแปด หกหนึ่งแปด นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยฮานอยฮานอยปกติ งวดวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ซับสไครบ์ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในครั้งต่อไปกับผลการรางวัลฮานอย วี ไอ พี สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ กลับมาติดตามรับชมกันอีกครั้งสำหรับครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ